สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคยนะครับก็ยังเป็นการจัดแข่งขันในระบบปิดอยู่นะสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกนะครับเปิดราคากลางอากาศครับเป็นท่านได้ออกตัวบางทุนนะครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ ถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรนะครับพบกับฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับนักชกวัยสิบเก้าปีนะครับจากจังหวัดยโสธรครับ ก็เป็นมวยขวานะรูปร่างสูงยาวครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเลยนะครับสำหรับเจ้าน้ำเต้าทองนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนปีโป้ เอส พี กันศาสตร์แปะมินรีครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นฤทธิชัยสอสมานกาเมนครับก็เป็นมวยขวานะสำหรับเจ้าฤทธิชัยนะครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหลากหลายครับหมัดสวนศอกสวนแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนนะครับภายใต้การดูแลของเสี่ยสมานบุญยอนะสำหรับเจ้าฤทธิชัยครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสุลงรถยกครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่น้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรอ่ะนะครับชอบมวยคนจัดครับหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนอ่ะนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับตีต่อทีท้ายๆเนี่ยผมดูว่าแข็งแกร่งกว่านะครับสำหรับน้ำเต้าทองนะครับฝีมือได้เปิดเกมได้นะครับในเกมที่เบียดครับผมชอบไปที่มวยคนจัดนะครับชอบไปที่น้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเจอกันแน่ครับรอบนี้ครับมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับพบกับศักนาคาอบจนครพนมครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับมนแคนยูฟ่าบุมเด็กเซียนครับสิบห้าปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็เป็นมวยขวาครับสำหรับเจ้ามนแคนนะครับอาวุธครบเครื่องครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับเตะหนักต่อยแรงครับเจาะยางต่อยท้องต่อยหน้านะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะสำหรับเจ้ามนแคนนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นศักนาคาอบจนครพนมครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าสังทองมอทัศนัยนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดนครพนมครับ ก็เป็นมวยขวานะรูปร่างสูงยาวครับสำหรับเจ้าศักนาคานะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับวงในล็อกลัดมัดตีแข็งแกร่งนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอบจนครพนมนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนวันผู้ใหญ่เกียรติวินัยครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้ากล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้ามนแคนนะครับประเภทรูปร่างสูงยาวครับเตะขวาต่อยขวานะครับวงในล็อกลัดมัดเตะแข็งแกร่งนะครับได้เปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับก็ต้องอยู่ที่เจ้าศักนาคาครับหรือว่าเจ้าสังทองหมอทัศนัยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เคยประกบกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะวันนั้นก็ชวดชกกันไปนะครับวันนี้ก็โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันแน่นอนนะครับชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสดเจอสดครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับโดยส่วนตัวนะครับผมยังชอบไปที่เจ้ามนแคนบูมเด็กเซียนนะครับต้นๆนี่มีลุ้นได้ตลอดครับเตะหนักต่อยแรงนะครับทีต่อทีท่าตอลหดของเจ้ามนแคนครับ ผมดูดีกว่านะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับน่าเชียร์การเล่นการเชียร์นะครับมวยชิงแชมป์นะครับเด็กมีอาชีพทุกไฟครับกำลังใจนี่เต็มร้อยเลยนะครับผมก็เลยชอบไปที่มนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะทางด้านของศักนาคาอบจนครพนมครับคว้าแชมป์ร้อยสองปอนด์ช่องเจ็ดไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองครับออกชอบไปที่มนแคนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีนะครับพบกับเพชรนาเคียนสจอวยพรศรีครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับนิวจองหวนสสมานิชชลบุรีครับหรือว่าเจ้านิวจองหวนศิริลักษณ์มวยไทยนะครับสิบเจ็ดปีจากนครราชสีมาครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องครับสลับนิวจองหวนนะครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนพลอยพันล้าน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรนาเคียนสจอวยพรศรีครับหรือว่าเพชรนาเคียนนายกเอท่าสารานะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีครับจากนครศรีธรรมราชครับ ก็เป็นมวยเข่าเลยนะสำหรับเพชรนาเคียนครับประเภทเปิดเกมนะครับปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนศักดิ์ชน้อยเอ็มยูเดนครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับซ้ายฝีมือจัดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับก็ต้องอยู่ที่เจ้านิวจองหวนนะครับประเภทรุ่นพี่กระดูกมวยดีเขาในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของเพชรนาเขียนนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่นิวจองหวนนะผมมองว่าหลักเหลี่ยมนะครับฝีมือสมองมวยของนิวจองหวนนะครับดูดีกว่านะครับทางมวยซ้ายเนี่ยต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับทางด้านของเพชรนาเคียนครับวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมนะครับต้นๆนี้ต้องรับอาวุธของเจ้านิวจองหวนไปก่อนแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าจับในไม่ได้เนี่ยถือว่าจบเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่มวยฝีมืออยู่นะครับชอบไปที่นิวจองหวนสสมานิชชลบุรีนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับระยะประชิดศอกอันตรายมากนะครับทีต่อทีครับวันนี้จะเอาชนะมวยเข่ารุ่นพี่อย่างเพชรนาเคียนในเอท่าสลาไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่นิวจองหวนนะครับ ก่อนไปดูคู่เอกนำรายการครับก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดครับกำลังมองหามวยพักยกนะครับราคาต่อรองมาตรฐานนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับสามารถออกตัวบังทุนได้นะครับขั้นต่ำสิบบาทครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้ครับราคาส่งตรงจากเวทีนะครับแนะนำให้เป็นพักยกสองสี่นะครับแอดไปเลยครับ แอด พี เค สองสี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกระบบออโต้ที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับ แอด พี เค สองสี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่เลยครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะครับชูทรัพย์สอสละชีพครับพบกับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับชูทรัพย์สอสละชีพครับนักชกวัยยี่สิบสามปีนะครับจากจังหวัดมหาสารคามครับ ก็เป็นมวยขวานะฝีมือครบเครื่องครับสำหรับทางด้านของชูทรัพย์นะครับจังหวะสองเตะขวาต่อยขวาครับเตะหนักต่อยแรงนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสละชีพครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน้องที่สองครับเจ้าจอร์จคาราบาวครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะสำหรับฐานะของราชเดชนะครับฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับวงในก็มีไล่แขนแทงสู้ครับรวดเร็วหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับลักเอราวันครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็เป็นฐานะของราชเดชนะครับที่เคยเอาชนะมาได้หนึ่งครั้งครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็ซ้ายกับขวานะราชเดชนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่ชูซับนี้เป็นมวยขวานะครับฝีมือกับฝีมือครับแต่ว่าดูว่าทางด้านของชูซับเนี่ย จังหวะฝีมือเขาจะจัดกว่านะครับวันนี้น่าจะเป็นฝ่ายที่ตั้งรับนะครับรอดักรอโต้นะครับราชเดชนะครับก็มวยซ้ายครับฝีมือเช่นกันนะครับประเภทเดินได้ถอยเป็นนะครับล่าสุดก็ไปสะดุดแพ้ครับให้กับลักเอราวัณครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับก็ไปพลาดโดนนับก่อนนะครับก็ถือว่าต่อยได้ดีนะสำหรับเจ้าราชเดชนะครับหัวจิตหัวใจนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับแก้มือล้างตาครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังชอบไปที่เจ้าราชเดชทีเอ็นมวยไทยอ่ะนะครับได้เปรียบรูปร่างครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในขวางเสียบขวางแทงครับประเภทเดินได้ถอยเป็นอ่ะนะครับเคยชนะมานะครับไฟล่าสุดนี้แพ้เจ้าลักครับก็ถือว่าชกได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยผมดูว่าดีกว่านะสำหรับฐานะของราชเดชนะครับ ก็ชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับวันนี้ครับผมมองว่าน่าจะเบียดนะครับเอาชนะฐานะของชูซับสอสละชีพไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับย้ำแค้นครับออกชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่คู่ที่สองนะครับผมชอบไปที่เจ้ามนแคนยูฟ่าบุบเด็กเซียนนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับทีต่อทีท่าทรหดของมนแคนครับผมดูดีกว่านะครับหน้าเสือบูมเด็กเซียนครับช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับทางด้านของศักนาคาในวันนี้ต้องชนะเยอะจริงๆอ่ะนะครับช่วงนี้ดวงค่ายกำลังมาแรงนะครับมวยชิงแชมป์ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับก็ชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่มนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับทีต่อทีแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับท่าทรหดท้ายๆดีกว่านะครับหน้าเสือบรรยากาศนะครับการเล่นการเชียร์ก็ดีกว่านะครับได้เปรียบหลายอย่างครับก็เลยชอบไปที่มนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ